สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรสมรทีวีนะคะ by แอดมินหนูนาจ้า ไปหน้าบ้านลุงพลกันนะคะ มีพระคุณเจ้ามา
โอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ย
ป้าแตนสวย ป้าแตนก็สวย
เออจริงๆเลยโอเคเมื่อกี้นี่ไปเต่างอยมาแล้วที่ลุงพลไปร้องเพลง
พี่เล็ พี่เล็ถ่ายยอมมันนี่
ครับ พญาเต่างอย
หน้า หน้าพญาเต่างอย
ไม่ไม่ไปนู้นเนี่ยไปนู้น
ถ่ายมากับพี่ทางพี่
พญาเต่างอยจริง ๆ ก็อยู่
ถ่าย
เต้น
อีก
ซุปเปอร์
ทางวัดโคกกลางอะ
เอามีอีกเที่ยวที่หนึ่ง
ที่ที่เป็นที่เขาสร้างครั้งแรก
อยากถ่ายกับยูทูบเบอร์เหรอคะ
เออใหญ่ถ่ายไม่ถ่าย
ที่เป็นพญาเต่างอยแท้
รวมกัน ตอน
ถ่าย
อ๋อ
สุดท้ายเนาะ
เยอะยูทูบเบอร์
ไม่เป็นไร
ตรงตรงจุด
ตอนเนี้ย
ถ่ายธรรมดา
นั้นจะเป็นอำเภอที่เขาทำพญาเต่างอยลงตรงนั้น
อืม
อืมไปตรงนู้นหนูนาโอ้ขอโทษจ้ะได้
ก็ทางขึ้นมาบ้านห้วยหวดจะมีสามแยกเลี้ยวขวาอยู่
เอาละมั้งโยม เออฉันพูดไปแล้วพอแล้วเนาะโยมเนาะ
ครับ
อ่าทีนี้เป็นเรื่องของโยมแล้วล่ะ หมดคำพูดแล้วเขาบอกพูดมากก็ไม่ดีเนาะ
ครับ ครับ
โอ้ยสาธุสาธุ
สา
วันนี้ฉันไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยเพิ่งฉันเพลมาบนรถเมื่อกี้เนี่ย ก็ทีนี้ก็จะตั้ง Google เมื่อวานนี้ก็มากับ Google เหมือนกัน พิมพ์กกอกมันไปขึ้นแต่กำนันกกอก บอกเอ๊ะต้องเอา
มันจะมี
ลุงพลว่ะ
จะมีหลายกกอกค่ะกกอกที่สกลนครก็มี
เหรอ โอ้ส่วนดีแล้วนะที่
ต้องต้องปักอำเภอด้วยค่ะ ปักจังหวัดไปด้วย
เออดีแล้วที่แกเชื่อของหลวงพ่อมาถูกทางเป๊ะเลย ก็ถือโอกาสลาเนาะ
ครับ
นะขอตั้งจิตอธิษฐาน
ทำบุญด้วยนะ
อ้าวไม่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 ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ดีหรอกลูกไม่ดีเพราะว่าถือว่ามาได้เยี่ยมได้เห็นกันขอตั้งจิตอธิษฐาน คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์อำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในผืนแผ่นดินไทย โดยเฉพาะที่ผืนดินกกอก ลูกเทวาภูมิเทวาเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีสัมภเวสีทั้งปวง ขอบารมีที่อาตมาได้สร้างและคณะญาติโยมไม่ว่าจะเป็นกลุ่มยูทูบเบอร์และลุงพลป้าแตนได้ทำจงปกปักรักษาให้ทุกคนทุกท่านรวมทั้งคณะอาตมา จงมีความสุขมีความเจริญด้วยปัญญายิ่งยิ่งขึ้นไป มีดวงตาเห็นธรรมสว่างไสวัย มีความชนะ ในสิ่งที่พึงชนะ มีความสุขในสิ่งที่ปรารถนา จงสำเร็จแก่ทุกท่านทุกโยม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทินขอเจริญพร แค่นี้นะโยมเนาะฉันฉันก็ได้อาศัยโยมโยมก็ได้อาศัยฉันอย่างน้อยพวกเราก็เป็นเป็นสายบุญกันแล้วไม่งั้นไม่ได้มาเจอกัน
ครับ
<laughs> มีโอกาสก็ไปเที่ยววัดกลางคลองตะเคียนเนาะถ้าไปอยุธยา
ครับ
ทำไม่ยากหรอกวัดกลางคลองตะเคียน
ค่ะ
ครับ
นะไปถึงวัดใหญ่วัดเชิงถาม ตามนั่นพอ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 รู้จักเราหลวงตาส่ง
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าไปอำเภอคงก็น่าจะพอรู้จัก <laughs> นะรู้จักตามวัดต่างๆเนาะ
ครับ
เพราะว่ามาสร้างพระใหญ่ ก็เจริญพร แค่นี้เนาะลาสามเที่ยวแล้วเนี่ย
ค่ะ
เที่ยวที่สามเจอลุงพลเลย
โอ้ มาไวจังเลยฮะหาย
ถ่ายถ่ายเขาที่ถ่ายวิดีโอไว้
เหรออ่าอ่าอ้าวหลวงพ่อมายิงกับหลวงพ่อก็ได้ลูกเออนะโชเฟอร์ วันนี้เอาเสียร้านไม้มาขับ รถให้โชเฟอร์เก่านี้
พี่เจอพี่หนิงพี่สิง
อะไรโอ้หญิงมันอะมันอายพุงมัน
เร็วเร็วเร็ว
เมื่อวานเนี่ยมาถ่ายพญานาคลุงพลไป แล้วก็แล้วก็โพสต์ไปแล้วล่ะ
ครับ
หลายโยมบอกว่าเอาตรงนี้แหละว่ะเอาเอามามั่งอย่านานมากเขิน
พินิจรั้วเลย
อ๋อไอ้นันตากล้อง
สั่งมาพิเศษเลยเนี่ย
พี่นิดไปเร็วพี่นิด ไม่เอาแล้ว
เรียกไม่เอาแล้ว
เร็วเร็ว
เข้าใจนะรู้ว่านะ
ครับ
ป้าแตน
อ่า
เอาละโอ้วันเมื่อวานนี่เป็นนางรำนี่นะ
ครับก่อนครับอ่า
ปลอดภัยครับ
ครับ
ปลอดภัยครับ
ครับครับ
จำ จำมองหาหน้าคนชุดขาวที่แนะนำฉันัไม่ไม่เจอเนี่ย
คร บ ลาก่อนครับทุกคน
อ๋อ
ชุดขาวไม่อยู่
ครับ
ที่อยู่เหรอ
ค่ะ จ้าไปอยู่กับ
พ่อฟื้น ค่ะ
ห้วยหวดจ้า
โอ้สาธุสาธุ
คนเนี้ย
ก็เหลือแต่ป้าคำใสนี่แหละ
คนเนี้ยสวยกว่าเขาเลยเนี่ย
อ๋อ
โอ้
เออเจริญพร
สาธุเดี๋ยวหนูมาสมัครเป็นนางรำด้วยแล้ว
อ่า อ่าสาธุสาธุอ่า
เอาลำวันนี้ไหมตากแดดนี้
เอาแล้วโยม
ไปวัดดานมาแล้วเหรอคะ
ครับ
อ๋อ
สันขันมาแล้วโยม
ที่ ที่มาเมื่อวานนี้นะคะ
ที่มาเมื่อวานนี่
ครับ
อ๋อเมื่อเช้าวาน
โยม มาเมื่อวานนี่จ้ะ
ค่ะพระคุณเจ้าค่ะ
พอดีเมื่อวานนี่รีบ
เดินทางปลอดภัยนะคะ ค่ะ
เมื่อวานนี่รีบมากๆเพราะว่าอยากเจอตัวช่าง
ค่ะ
แต่วันนี้ก็เลยไปรู้จักโยมอยู่ที่ที่สกลเอ่อพระธาตุเชียงตุมอะไรนี่แหละ ก็เลยไปพักพักเสร็จแล้วก็เลยไปเที่ยววัดก็มา
ค่ะ
อ่าเอานั่นโยมเนาะพอแล้ว
ได้เจอทีมช่างแล้วใช่ไหมคะพระอาจารย์นะอ่าโอเคค่ะ
เจอแล้วเจอแล้วโยม อ๋อไม่เป็นไรโยมไม่เป็นไร
อนุโมทนา ด้วย
อ่า
อืม
ทางปลอดภัยนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาเยี่ยม แวะมาแล้วแวะมาอีก <laughs> เมื่อเช้าบานก็มาไง ตอนที่น้องเคซี่ลำอ่ะอืมเพิ่นถามหาน้องเคซี่อยู่
อืม
นึกว่าถามหาพ่อฟื้น พ่อฟื้นใส่เกงขาวเมื่อวานนี้ แฟนคลับจากอยุธยาค่ะ
วิทยา